ไปเด้อแม่เด้อ มีปัจจัย 200 บาท ขออนุโมทนาสาธุ เป็นส่วนบุญส่วนกุศลแม่ อย่าละบกเป็นหาบ อย่าละขาดเป็นวัง นี่ อีแม่เฮานี่ทีมงานลำเรื่องต่อก่อน โอ้ยเนาะ เพิ่นลำม่วนคืนนี้ ผู้ข้าจื่ออยู่ เพิ่นเป็นแม่ <laughs> ผู้ข้าว่าสิไปเป็นลูกสิบอกคืนนี้ <laughs> โอ้ย ว่าสิไปเป็นพ่อ บ่แม่น
<laughs> บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง
เอาจบสิก่อน โอ้ย ข้อยก็สุขสบายคือกัน <laughs> คือมาซื่อคือกันแต่บาดนี้ แม่สุขสบายเนาะ ทางทีมงานลำเรื่องของเอราวัณ บ่แม่นเนาะ ลูกแคนแมนสิน มีปัจจัยเท่าไหร่แม่ 50,000 กีบ โอ้ย ขอให้โชคให้หมานนะแม่เด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้แม่ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ คันแม่เฮ็ดนาขอให้รวยทางข้าว ขายปีละพันล้านหมื่น ไปลำเรื่องทางใด ทางน้องจันเพ็งเนาะ ทีมงานลำเรื่องของเฮานี่ก็นางเอกงามนี่เนาะ โอ้ย มีปัจจัย 50,000 กีบ 50,000 กีบเนาะ มาฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพุทธศาสนาเด้อ บุญค้ำนำสู่ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมาดปรารถนา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืน สาธุ ได้บุญได้กุศลนำกันนนนาเด้อแม่ เพิ่นว่าบุญ บุญนี่ไผทำไผได้บุญ บุญบ่ได้ส่งให้เขานั่นผู้บ่ทำ ซั่นดอกหว่า ซั่นดอกหว่า <laughs> โอ้ย จังหน่อยทางนั้นเนาะ ลูกแคนแมนสินเพิ่นสิให้ผู้ข้าเลยเนาะ เพิ่นสิจ่วยมาให้จัก 20 ล้านกีบก็บ่จักนี่ บ่เอาแล้วเงินมื้อนี้เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย หาหยองยานางเพิ่นว่าเนาะ สิมาตั๋วเอาเงินในบาทนี่เพิ่นว่า <laughs> เอาทางน้องจันเพ็งพร้อมด้วยคู่ฮักของเพิ่น คู่ฮักคู่แพง ทางทีมงานนอกแขวงจำปาสักของผู้น้องเฮา ก็ถือว่าได้มาฮับใช้ให้แก่พี่น้องเฮาชาวบ้านนาโมง หรือว่าบ้านกะสิบที่เป็นใกล้เคียง โอ้ย ลำก็มีแต่บ่ม่วนๆ พี่น้องเฮาเนาะ ผู้ข้าบ่เคยไห้ก็จนได้ไห้คืนนี้เนาะ ทางพระเอกเพิ่นก็ โอ้ยเนาะ ให้เมียไปทำการทำงาน บัดบ่ไปทำงาน ไปเห็นทางอันเสี่ยอันเดี๋ยวก่อนเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เสี่ยไพบูลย์บอกว่าไปเอาก็เสี่ยไพบูลย์มันมีเงินแน่ โอ้ย <laughs> แนวนั้นไหนเนาะ เพิ่นก็ล่อไปล่อมาเนาะ ก็เลยแม่นี่ก็หลงเชื่อก็เลยไปนำเนาะ เพราะว่าลูกแคนแมนสินเพิ่นก็บ่มีบ่หยังเนาะ เฮือนซานลานแป้นก็บ่มี บ่เพียงบ่พอเพิ่นว่า ก็เลยไปนำเสี่ยสมบูรณ์ โอ้ย ผู้เลิศเพิ่นว่า อยากเป็นตัวสมบูรณ์นะเพิ่นอยู่พุ้น <laughs> โอ้ย เนาะ เว้าไปบัดนี้เนาะ เอ้า เว้าเนาะ เว้าม่วนพี่น้องเฮาก็มาต่อยอดต่อหยังนำกัน ต่อยอดต่อลำนำกันพี่น้องเฮา ในตอนเช้านี่สิได้ทำไม มื้อนี้สิได้รวมยอดให้พ่อแม่พี่น้องเฮา
ขึ้นมาศาลาแล้วพี่น้องเนาะ ศาลาหลังใหม่เฮาได้ขึ้นนั่งเลยพี่น้องเอ้ย สามารถใช้ได้แล้วเนาะ ศาลาหลังใหม่เฮานี่ มีไอ้จัวสามเณรเนาะ มีพระทั้งหมดกี่รูป พระ 11 พระ 10 สามเณร 2 คุณอาทิตย์นั่งอยู่ไสเนาะ หลัง คนก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นหากะเมือจากหมอลำ คนก็ง่วงนอน นอนหลับ บางคนก็ได้ บางเฮือนก็ยังติอยู่พี่น้อง บ่ได้ลงมาวัด ก็ยามเช้าพี่น้องเอ้ย ใส่บาตรแล้วก็มาติดธาตุติดข้าวอยู่ธาตุของปู่กับย่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่แม่นวันศีลเนาะ บางคนก็บ่ได้มาติด แต่ว่าคันเป็นวันศีลนะ เพิ่นสิมาติดแทบทุกคนพี่น้อง มาติดข้าว เอาข้าวมาส่งอยู่ธาตุ ก็สิมีบ่กี่คนเข้ามาเนาะ เฮือนหลังนี้ก็เปิดเพลงอยู่พี่น้องเอ้ย ยังตีบ่แล้วอยู่นี่ ยอเสร็จสิ้นไปเทียมฮ้อยพี่น้องเอ้ย ยอช่อฟ้าเนาะ ยอช่อฟ้า ทำบุญ เป็นบุญผ้าป่า แล้วก็บุญยอยอดช่อฟ้า สองอย่างในงานเดียวพี่น้อง แล้วก็เป็นงานขึ้นศาลาหลังใหม่เนาะ มื้อวานนี้คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย สาธุบุญกับเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ โรงทานก็ได้ขายดีดี เสื้อเป็นโรงทานเนาะ ของฟรี ของฟรีก็คนหลายเป็นปกตินั่นแหละเนาะ อาเทนสิเมือก่อนพี่น้อง หาเสื้อคันให้ลาวเมือก่อน พ่อบ่าวคอนวอยกำลังอัน พู้น เต้นอีกแล้วพี่น้อง อยู่เทิงพู้นน่ะ พู้น บรรยากาศหลังเวทีค่ะ พระเอกนางเอกน่ะไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เหลือแต่คอนวอย เหลือแต่พวกผู้แบกไม้แบกเหล็กนั่นแหละ มีแต่ผู้แข็งแฮง มีแต่ผู้บ่าวนะพี่น้อง ผู้เฒ่าแน่ก็มีอยู่ เอาเต้น เต้นบักหล่าเต้น สิเดินทางต่ออีกเนาะ งานมีงานเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำจักหน่อย หลวงพ่อฉันข้าวแล้ว ขึ้นหาพักผ่อน เฮาก็หานอน เมื่อคืนยังบ่ได้นอนพี่น้อง นอนน้อยหนึ่ง อันนี้สิเป็นพราหมณ์ ศาลาหลังใหม่หลังเก่านะสิม้าง หลังจากแล้วงานนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิประกาศออกว่าม้างมื้อใดเนาะ เฮาก็สิได้มาซอยกันม้างศาลาหลังเก่า แล้วก็พระเฮาก็สิได้ย้ายเพิ่นขึ้นศาลาหลังใหม่เนาะ ถ้าพาข้าวพาหยังซะก่อนพี่น้อง ลูกคุณอาสิเมือแล้วบ่ ยังติ ให้คุณอาเมือแล้วหนูจะเมือกับใครคะ พาข้าวบ่ทันได้แล้ว ตอนนี้พระเพิ่นฉันข้าวแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็ย่อลงมา บัดนี้สิย่อไปให้พวกหมอลำเรื่องเนาะ แต่ว่าเขาบ่กินเนื้อ เขากินผัก กินหญ้าว่าซั่น เขากินผัก กินเป็นพวกมังสวิรัติเนาะ พวกอิหยัง ผักหมี่สีซอ หมากไม้หมากตอก พวกอันหยังแหน่บุ หน่อไม้หน่อแกง แกงหน่อหมอกหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ ที่จริงเขาก็กินได้อยู่ดอก แต่ว่าอาจสิเป็นการเดินทางเมื่อยหรือจั่งใดเนาะ เขาก็งดช่วงนี้เนาะ เฮาก็มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวยามเช้า อาหารเช้ากินแล้ว แล้วก็เมือ เฮาก็ได้ กับข้าวยามเช้าเนาะ อาหารเช้า เจ้าหาหยัง เจ้าหาหยังก็ยาย จะหาหยังยาย หาติบข้าวเจ้าของพี่น้อง กินข้าว กินข้าวพี่น้อง กินแล้วก็นำหาพาข้าวพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วแหละพาข้าวก็ได้ อีน้องมึงมาเป็นแม่ครัวนะ ป๊าด มึงลงมาแต่เช้าพู้นมื้อนี้นะ
มาหว่างหั่นนี่แล้ว มาหว่างนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้แล้วก็มาใส่บาตร
ถือขนมลงมาเลย ทีมงานแม่ครัว พี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยบ่ได้มีชื่อเด้
ค่ะ สาวเอื้อยบ่ได้มีชื่อค่ะ
แต่อีน้องแคทน่ะมันมีชื่อเต็มๆ เลย
ให้พ่อบ้านอ่านลำบ่
สองรอบแล้วได้อ่านนะ บ่ได้มีชื่อรอบของกูนะ อ่านรอบแรกนะมี แต่บัดนี้สงสัยตัดออก บ่มีชื่อกู
แม่นบ่
เออ
รอบสองก็ยังมีอยู่
รอบประกาศยามเช้า ยามเช้ามื้องานนั่น
รอบก็มีประกาศยามเช้านั่น
จักบ่มีชื่อกู
นั่นเฮ้ย ผู้บ่าวเจ้า
ใช่ <laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตลก <laughs> นี่ทีมงานคณะหมอลำนะคะ เพิ่นก็สิเดินทางเมือพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวกินน้ำ บอกแล้วว่าบ่มีชื่อสาวเอื้อยนั่น ถึงมีก็บ่ลงมาพี่น้อง เป็นหยังยังบ่ลงมา เวียกก็อยู่ฮ้านก็สิตายสิยังน่ะเนาะ แล่นใต้แล่นเหนือพอดี หัวหมุนพอดีเป็นวินคากลางทางเลย ถ้าพาข้าวนี่ก็ยังกินข้าวบ่แล้ว พวกหมอลำมันก็สิเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปต่อ เฮาก็สิได้เมือพี่น้องเอ้ย เอาพาข้าวแล้วก็สิเมือ นี่เพิ่นยังกินบ่แล้วอยู่นี่ จานบ่เห็นใบหนึ่งพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก ทานวัดเลย นี่ราคาทีมงานแม่ครัวเฮาก็ได้ หัวหน้าโมงกะเคลื่อนแม่ย่าหนูนั่นเองค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อีกกรรมการ หัวหน้าเฮาเลยเป็นคนผัดเลย เฮาเป็นลูกน้อง เฮาก็ขาเก็บ เก็บยังอีกแล้ว ให้เขาเจ้าล่างเอาไว้อยู่นี่นะ ชุมเฮาดีส่ำใดแล้วได้ใส่หัวหน้า เห็นแล้วไปให้บินมาแลกก่อน เอาใส่มัดใส่แขนมันบ่มีอันนั้นเล่น
ช่วยกันพี่น้องเอ้ย คุณอายังไปเวียกหน่อยหนึ่ง เพิ่นกำลังอันนากันอยู่ สรุปเงินอันที่ได้ในงานอยู่เนาะ เฮาก็ถ้าหาถ่ายคลิปถ้าเฮาก็ได้เนาะ เบิ่งบรรดาแม่ครัว บรรดาอันเจเจ สาวเอื้อยคือบ่ซ่อยพี่น้อง สาวเอื้อยนะบ่ได้ซ่อยเด้ สาวเอื้อยนะ
ยังคือบ่ซ่อย
คือบ่ซ่อยเนาะ ยังคือบ่ซ่อย
นะ ซ่อยกัน
ถ่ายคลิปซะก่อนพี่น้อง อยากสิซ่อยก็ได้ ขอถ่ายคลิป จบคลิปนิดหนึ่งซะก่อน ซ่อยกัน เฮ็ดนำวัดนำวาได้บุญหลายพี่น้องเอ้ย สาธุอนุโมทนานำเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เฮาก็สิซ่อยจักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เผื่อคนอาแล้วอีกเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกัน คลิปนี้ไปก่อนจ้า